สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในสวนนะครับมังคุดหลังบ้าน วันนี้เราเมนูแรกที่เราจะเตรียมคือไก่อบใบมังคุดนะครับผม ซึ่งเราก็ได้เอาไก่ไปหมักเครื่องเทศอะไรเรียบร้อยแล้ว เราทำการอบอย่างเดียวนะครับผมเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งฮะผลเป็นยังไง จะมาบอกอีกทีนึงนะครับผมจะเอาลงให้ดูเลยว่าจะได้ผลแค่ไหนนะครับ นี่ครับ ไก่เราไส้แตกนะ ก็อยู่ในอันนี้เรียบร้อยแล้ว สวนมังคุดหลังบ้านนะวันนี้เชฟตั้มกับเชฟแหลมนำเสนอไก่อบใบมังคุด นี่ครับ ดูหน้าเชฟ <laughs>
เคลียร์พื้นที่ก่อนครับ
ทีมงานเราครับนี่มาแล้วครับ รับผิดชอบร่วมกันนะครับ อันนี้ปล่อยให้เด็กๆเล่นอยู่หน้าบ้านก่อน ให้ผู้ใหญ่มาเล่นสนุกอยู่หลังบ้าน
ไอ้นี่หน่อยไหมเจาะดินหน่อย ให้มัน
ทำการปิดผอบแล้ว
ไม่ได้
หาย
เอาดินนั่นนะมันต้องมีรูเข้า
ยังไงแล้วนิดหน่อย
เนี่ยก็ว่ามองมันไม่เย็นจับก็ไม่เย็น
นี่ก็ทำการพอแล้ว
อ่าเปิดผอบได้
ยัง
อยู่ทางนี้นะลูกมาอยู่ตรงโต๊ะนี่นะ
แหมน้องจิงมาแล้ว
ไม่แล้ว อะไรทำอะไรอบไก่
อืม
รับเลย
หาป๊าป๊า
หนูพา
หนูไม่เดินลูกเลอะ
เอะโอเอะโอเอะไฟปอกปามบอกมาคืออะไร
เข้าบ้าน
ทำอะไรนะอะไรนะตั้งเวลากันไว้ยังเอ่ย
จะเวียนของ
พี่ก้องพี่ก้องพี่ก้องเอากระมังไปจับใบไม้มัน
ปามออกมา
อืม
ระวัง
นี่ไงเพราะว่านี่ไงตามลง
มาแล้วนะครับ
ปามบอกให้ออกมานี่เกะกะเขาอ่ะ
ไม่ต้องใส่ก็ใส่แรง
เห็นไหมครับตอนนี้ก็ ครึ่งชั่วโมงผ่านไป เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูกันรอบแรก ว่าข้างในเป็นไงมั่งนะครับ ตอนนี้เชฟ แต่เชฟก็เริ่มรู้สึกกังวลนะครับ ผลงานชิ้นแรกของเราแล้ว
มาม่า ชิ้นแรกชิ้นสุดท้ายเปล่า
มาลุ้นกันครับผม เดี๋ยวไปหาอะไรจับกัน ผ้านี่
นี่ไงไม้ถูพื้นอ่ะ เอาด้ามไม้ถูพื้นยกนะพ่อ ไม่ใช่เนี่ยด้ามไม้ถูพื้นจับสองอันแล้วหนีขึ้นมาไม่ได้อะ เอาคุมหัวตัวเอง
สี่ สาม สองแทนแทนแทนว้าว
สุกเปล่า
นี่ อีกหน่อยนะอีกหน่อยอบอีกหน่อยนึง แต่พูดถึงว่านี่ก็ อืมยังไงครับ โอ้ยใครอยู่แถวนี้ตามมาได้เลยนะครับผม บ้านในพิ้ว อ่านะครับ หลังจากเมื่อสักครู่นี้นะครับผม ก็ยังสุก ได้ไม่เต็มที่เราก็เลย จัดการ อบอีกหนึ่งครั้ง คาดว่ารอบนี้น่าจะ สมบูรณ์ พร้อมเสิร์ฟ เดี๋ยวเรามาดูผลพร้อมกัน นะครับ ไม่ครับพี่ก้าว เฮ้ยพี่ก้องก้องไหนวะ แทนแทนแทน สวยงามสวยงามตามท้องเรื่องเลยจ้าเหลืองๆเลยจ้า
ยอดสุดยอด
ยอดสุดยอด สุดยอด ไก่อบใบมังคุดนะครับผม อ่า วันนี้ใครอยู่ใกล้ๆแถว จันทบุรีนะครับผม แถวน้ำตกพิ้วตลาดพิ้วเชิญได้เลยนะครับผมปาร์ตี้กับพวกเราครอบครัวนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาต เอาไก่ไปเสิร์ฟกันนะครับผมขอบคุณครับ